เฮ้ฮัลโหลวอลคัมทูซิปเรียกชันอ่าวันนี้เราจะมีเพลงที่เพื่อนๆเ,เขาแนะนำเข้ามากันนะครับเป็นเพลงของมีนานะครับผมชื่อเพลงว่า Hot Dance ที่เพื่อนๆเ,เ,เขาแนะนำกันเข้ามาให้ผมได้ r รี c t ชันกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่แนะนำเพลงกันเข้ามาให้ผมได้ r รี c t ชันกันนะครับผมเดี๋ยวเราไป r รี c t ชันเพลงนี้พร้อมกันเลยครับผม โยวยวว้าวเขาน่าจะเป็นนักร้องชาวโคบเดียนะครับผมว้าวดูสวยเลย 开机。 ดูเพลินๆน,นี่ผมคิดว่าเป็นนักร้องแบบอ่าเกาหลีนะครับผม สุดยอดครับผมจบลงไปแล้วนะครับผมในซองโอ้マイก๊อสโอ้ g o ก๊อสไอไลซองก็เป็นเพลงที่แบบดีมากเลยนะครับผมนักร้องการเต้นอะไรของเขาไปแบบสุดยอดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคน,นไหนยังไม่เคยฟังนี่ไปกดฟังอ่าคลิปต้นฉบับได้นะครับด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมก็เป็นเพลงผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นเพลงของประเทศกัมพูชาหรือเปล่านะครับพอดีเพื่อนๆเ,เ,เขาแนะนํามันเข้ามาถ้าเพื่อนๆมีเพลงอะไรแนะนํา อยากให้ผมรีแอคชั่นอีกไม่ว่าจะเป็นเพลงของประเทศไหนแล้วก็ตามนะครับผมผมรีแอคชั่นได้หมดเลยนะก็คอมเมนต์ขอเข้ามาได้เลยที่สำคัญเลยผมฝากกดไลค์กด u b s c r i b e นะครับผมกด u b s c r i b e เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน EP ีหน้านะครับสวัสดีวันนี้สวัสด,ดีครับ